เจอผัก ป่าบ้านเรา ผักเม็ก รู้จักบ่พี่น้อง ผักเม็ก ผักเม็ก นี่ยอดจะเป็นสีชมพู นี่ใบแก่ๆก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหม อันนี้มันอยู่ในกระถางนะคะ มันใหญ่ของมันอยู่แล้วนี่ไง มันก็มีเบี้ยมันตกลงมา สวยๆ กินได้นะจ๊ะ ไปกินกับป่นกับก้อยกุ้งนะ อร่อย โห นานๆจะเจอนะคะ ส่วนมากมันจะอยู่ในป่านะคะ มันจะอยู่ในป่า นี่ ธรรมชาติ สวยๆ นี่ต้นของเขานะคะ ใบแก่ก็จะเป็นแต่ใบแบบว่าธรรมชาติสุด อยากได้ไปปลูกบ้างจังเลย เดี๋ยว เก็บแม่ไม่ยายป่อน เพิ่น จะเก็บไปกิน เก็บสิ อ่ะ นี่ไงก็เก็บได้เนี่ย นี่ เก็บไปกินได้
เอาไปโลดนั่นเอาไปสั่นละ
เก็บไปกินได้ นี่ไง ผักป่าหายาก
ขาว
ได้แล้ว พามาชมนะคะ สวัสดีจ้า เห็นเปล่า เคยเห็นไหมพี่น้อง เคยเห็นหรือเปล่า
ไปแล้ว แต่เราต้องถอยออกมา ถ้าเราไม่ถอยออกมา